ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นสี่ราศีที่โดดเด่นเราจะจัดขึ้นให้ท่านได้รับฟังกันว่ามีราศีอะไรกันบ้างภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ทั้งหมดสี่ราศีจะมีโชคมีลาภท่านจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งหมดสี่ราศีนี้เรามาเริ่มกันราศีที่สี่นั่นก็คือราศีธนู ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนูภายในช่วงของวันที่ 16 เดือนธันวาคมไปจนถึงวันที่ 14 ของเดือนมกราคม ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงนี้ก็เข้ามารับฟังกันได้ว่าดวงชะตาของท่านนั้นเป็นอย่างไรแต่ถ้าหากว่าท่านไม่รู้หรือว่าไม่ทราบวันเดือนปีเกิดของท่านแต่ท่านก็สามารถเข้ามารับฟัง ราศีธนูได้ในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงชาวราศีธนูกันก่อนว่าภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในเรื่องของการงานชาวราศีธนูนั้นก็รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีและสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้เรามาพูดถึงในสิ่งที่ดีกันก่อนในเรื่องของการงานการงานนั้นท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านชาวราศีธนูนั้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านและจะเป็นงานที่ดีสำหรับท่านท่านทำแล้วจะมีชื่อมีเสียงมีคนให้เกียรติและมีคนยกย่องท่านอยู่เสมอเกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านท่านทำแล้วก็จะมีความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ตัวของท่านนั้นจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากในเรื่องของการงานต้องยกให้กับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีธนูนั้น ในช่วงนี้ท่านจะมี จับจ่ายใช้สอยก็จะมีอยู่บ้างในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์แต่ท่านก็จะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการเงินการทองถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้อาจจะมีขาดมืออยู่บ้างในช่วงของปลายเดือน ปลายเดือนนี้ท่านจะหยิบจับอะไรจะติดขัดอยู่เสมอจะทำให้ตัวท่านนั้นต้องชักหน้าไม่ถึงหลังการเงินการทองให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูในเรื่องของการเงิน เรามาดูในด้านของการงานสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงของกลางเดือน กุมภาพันธ์นี้ก็ถือว่าชาวราศีธนูในเรื่องของการทำงาน ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวอันนี้ท่านระวังอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆและจะเป็นงานที่เร่งด่วนบางทีบางครั้งท่านทำไม่ทันก็ต้องไปจ้างไหว้วานลูกน้องมาช่วยในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านทำงาน ส่วนรวมก็ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันหรืออาจจะมีการชิงดีชิงเด่นก็ได้ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูราศีต่อไปนั่นก็คือราศีที่สามนั่นก็คือราศีพิจิกในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในช่วงของวันที่16ของเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่15ของเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีพิจิกนั้นก็เข้ามารับฟังกันได้แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่รู้หรือว่าไม่ทราบวันเดือนปีเกิดของท่านแต่ท่านเกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้นก็เข้ามารับฟังกันได้เรารวบรวมจัดไว้ท่านได้รับฟังกันสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้เรามาดูในเรื่องของ การงานกันก่อนว่าเป็นอย่างไรการงานของชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านจะมีงานทำที่ดีท่านเคยว่างงานในช่วงก่อนนั้นท่านเคยตกงานอยู่เป็นเดือนๆท่านไม่มีงานทำแต่ต่อจากนี้ไปท่านจะได้งานที่ดีท่านเคยสมัครอะไรก็ไว้ในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดั่งใจที่ท่านนึกและต้องการงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีเป็นงานที่มีชื่อเสียงทำแล้วตัวของท่านจะโด่งดังคนเห็นใครก็ชมใครเห็นใครก็นิยมยกย่องผลงานของท่านแต่หากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างหรือว่าทำงานก่อสร้างทั่วไปท่านจะมีชื่อมีเสียงจะมีผลงานที่ดีจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ลงทุนไปแล้วท่านจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำงานที่ท่านทำก็จะมีคนให้การสนับสนุนและจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือท่านอยู่นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็จะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านเหมือนกับว่าเป็นเงินหมุนเวียนมีรายรับแล้วก็จะต้องมีรายจ่ายเข้ามือซ้ายออกมือขวาอันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมดาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านก็มีจับจ่ายใช้สอยท่านจะไม่เดือดร้อนท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นก็ต้องยอมยกให้กับชาวราศีพิจิกอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาราศีที่ 4นั่นก็คือ ราศีตุลท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลภายในช่วงของวันที่ 17 ของเดือนตุลาคมไปจนถึงวันที่ 15 ของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นท่านก็เข้ามารับฟังกันได้แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่รู้หรือว่าไม่ทราบวันเดือนปีเกิดของท่านนั้นก็เข้ามารับฟังกันได้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงนี้ในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีแต่ท่านต้องระวังไว้บ้างในเรื่องของการเจรจาหรือว่าทำสัญญาต่างๆในช่วงนี้ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ถ้าหากว่าท่านจะไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของเอกสารการเซ็นสัญญาการเงินการทองอันนี้ท่านระวังไว้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีการไม่สำเร็จเกิดขึ้นหรืออาจจะมีการเลิกลากันก็เป็นไปได้ท่านระมัดระวังไว้การเซ็นสัญญาไม่ว่าจะเซ็นอะไรในช่วงนี้ท่านทบทวนดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะเซ็นลงไปถ้าหากว่าท่านเซ็นลงไปแล้วอาจจะมีการผิดพลาดและตัวของท่านนั้นจะเดือดร้อนในช่วงต่อไปเพราะฉะนั้นการเซ็นสัญญาอะไรท่านระวังไว้ให้ดีแต่สิ่งที่ดีๆก็มีอยู่ในช่วงนี้การงานถ้าหากว่าท่านเคยไปสมัครงานอะไรเขาไว้ในช่วงนี้ท่านจะได้งานทำที่ดีท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกต่างหากในช่วงนี้การงานที่ท่านสมัครเขาไว้ท่านก็จะมีความสำเร็จในช่วงต่อไปก็ถือว่าชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าดวงก็ดีมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการเงินการทองนั้นท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะได้มาอย่างที่เรียกว่าสวยงามท่านได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่านการเงินการทองถือว่าไม่บกพร่องอะไรทั้งนั้นท่านจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงและจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาท่านบางท่านนั้นร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวโดยที่ท่านมีโชคมีลาภมาจากทางไกลบางคนก็มีโชคมาจากความมืดหรือว่าความขวัญนั่นเองท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนนี่ก็ถือว่าเป็นชาวราศีตุลในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีต่อมา ราศีอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีกัน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 17 ของเดือนกันยาไปจนถึงวันที่ 16 ของเดือนตุลาคมนี้นั้นท่านเกิดในช่วงนี้ท่านก็เข้ามารับฟังกันได้ ในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านไม่รู้วันเดือนปีเกิดของท่านหรือท่านจำไม่ได้ท่านก็สามารถเข้ามารับฟังกันได้สำหรับชาวราศีกันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นเรามาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีจะทำอะไรหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านทั้งนั้นการงานก็ถือว่าดี งานจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานใหม่ๆจะมีเข้ามา งานเก่าๆที่ค้างค้างท่านก็สะสางทำได้ในช่วงนี้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการทำงาน ชาวราศีกันท่านเป็นคนที่ลุยงานเป็นคนบุกเบิกอยู่แล้วท่านจะไม่ย่นย่อไม่ท้อเกี่ยวกับในเรื่องของการงานไม่ว่าจะงานหนักหรืองานเบาท่านสามารถทำได้ทั้งนั้นบางคนก็ออกไปทำงานตั้งแต่เช้ากลับจนมืดจนค่ำอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานประจำของท่านท่านเป็นคนบุกเบิกเป็นคนชอบทำงานชอบลุยงานอยู่แล้วก็ถือว่าการงานนั้นไม่มีปัญหากับชาวราศีกันท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนนั้นมีงานรับเหมาก่อสร้างก็มีงานเข้ามาหาท่านบางคนทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีตำแหน่งที่ดีและจะได้เลื่อนตำแหน่งได้มีโบนัสมีเงินเดือนที่ดีทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปท่านยังเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายอีกต่างหากชาวราศีกันนั้นถือว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งนั้นการเงินอีกเช่นเดียวกันการเงินก็จะมีเงิน หมุนเวียนเข้ามาหาท่านหลายช่องทางท่านหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นการเงินการทองถือว่าอยู่ในช่วงของที่ดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการเงินการทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในเรื่องของการเจ็บป่วยในช่วงนี้อาจจะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีกันได้ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ตอนปลายปลายเดือนในท่านระมัดระวังอาจจะมีการเจ็บป่วยหรือว่าคนในครอบครัวของท่านอาจจะมีการร่มหมอนนอนเสือได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีทั้งหมด4ราศีนี้ก็ถือว่าเราได้มาชี้แนะให้ท่านได้มีความรู้และมีความสว่างไสวเกี่ยวกับในเรื่องของ ดวงชะตาราศีทั้งหมด4ราศีนี้ ท่านก็สามารถเข้ามาตรวจดูซิว่ามีราศีของเราอยู่บ้างหรือเปล่าท่านฟังกันแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กรุณากดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนครับ สวัสดี